อันนี้เจ็บช้ำระกำซวงมาก ซึ่งมันเป็นไลน์ โอ เอ ของของของธุรกิจทำงาน คนอยู่ในนั้นเป็นหลักแสน เป็นไลน์ที่แบบโอ้โหทำมากันเป็นสิบปีละ เหมือนเป็นการเอาชื่อเราไปแอบอ้าง แล้วมันไม่ใช่โดนแค่หนิงคนเดียวนะคะ น้องเดียน่า ก็ทักมาหาหนิงหลังบ้านว่าพี่หนิงหนูก็โดนเหมือนกัน หนูยังกู้คืนกลับมาไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่ความเสียหายอ่ะ มันก็เสียหายกับธุรกิจของทุกคนที่โดนแบบนี้คือ แล้วใครอ่ะจะกล้าใช้ไลน์อันนี้ต่อ ทั้งที่อันเนี้ยมันคือ base ฐานของ member ของธุรกิจเรา ฉะนั้นตอนเนี้ยแม้กระทั่งไลน์ขอให้ทุกคนว่าเวลาคุยกับใครเราอ้างเพื่อนอ้างอะไร อย่าอย่าไปเชื่อ เพราะคนรถหนิงเองอ่ะก็โดนอย่างนี้เหมือนกันในที่ผ่านมาแบบธุรกิจทางทางทางเราก็โดนลักษณะแอบอ้างอย่างนี้หลายครั้งมากก็เราก็แจ้งความทุกครั้ง ก็ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยอะค่ะ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ว่า เรื่องสแกมเมอร์คือเรื่องสำคัญมากมากๆจะเลือกตั้งกันแล้ว เป็นอีกหนึ่งนโยบายหนึ่งที่แบบขอให้ทำกัน กันจริงๆจังๆอ่ะอย่าให้มันเป็นเหมือน เหมือนในตามข่าวที่เวลาเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า อืมไม่กล้าจัดการจริงๆจังๆเพราะว่า มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่ไม่กล้าจัดการหรือเปล่า
อ่าถึงล่าสุดโดนปลอมไลน์ยังไงครับ
อันนี้เจ็บช้ำระกำซวงมาก ซึ่งมันเป็นไลน์ โอ เอ ของของของธุรกิจทำงาน คนอยู่ในนั้นเป็นหลักแสน เป็นไลน์ที่แบบโอ้โหทำมากันเป็นสิบปีละ แล้วแล้วอยู่ๆก็ เป็นชื่อเราอะเข้าไปคุยกับแอดมิน แล้วแอดมินเนี่ยก็รู้ว่าเป็นชื่อเรา เพราะว่ามันเป็นรูปเรา เป็นชื่อเราตรงตามหน้าไลน์ แล้วสำนวนการพูดก็เป็นเราว่าแบบเอ๊ะเช็คไลน์หน่อยสิ มีคน ดี เอ็ม มาหลังบ้านว่า อ๋อไม่ตอบแชทแล้ว สองสาม วัน ลูกค้าจะสั่งซื้อของ ทางน้องแอดมินก็บอกว่าไม่มีนะคะ เราก็อ๋องั้นลองคลิกลองไปเช็คอันนี้ดูสิว่ายังไงเหมือนเป็นการว่าเราส่งลิงก์ไป กดตุ้มเดียวทีมันขึ้นเป็นเว็บพนัน ตุ้มเดียวทั้งทุกคนในไลน์ในจำนวนหลัก สมาชิกอะเป็นแสนอะแล้วคนที่แล้วแฟนคลับเอ่ยหรือคนที่เป็นลูกค้าที่สามารถ contact กับเราโดยตรงได้อะก็ contact กับเรามาทางทางด้านอื่น ทางทาง official ทางด้านอื่น ว่าแบบพี่หนิงเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นการเอาชื่อเราอะไปแอบอ้าง แล้วมันไม่ใช่โดนแค่หนิงคนเดียวนะคะ น้องเดียน่า ก็ทักมาหาหนิงหลังบ้านว่าพี่หนิงหนูก็โดนเหมือนกัน หนูยังกู้คืนกลับมาไม่ได้เลยอะไรเงี้ย มันก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าการเตือนภัยอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า เวลาจะกดโอนเงิน จะทำธุรกรรมอะไร คืออันเนี้ยพอพอมันเข้ามาปุ๊บอะเขายังไม่ได้มีการให้ทำธุรกรรมอะไร แต่ถ้ามันมีอะไรที่ให้ทำธุรกรรมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องระวังเลยนะจะซื้อของจะอะไรต้องต้องเช็คดีๆอ่ะแต่ความเสียหายอ่ะมันก็เสียหายกับธุรกิจของทุกคนที่โดนแบบนี้คือแล้วใครอ่ะจะกล้าใช้ไลน์อันนี้ต่อทั้งที่อันเนี้ยมันคือ base ฐานของ member ของธุรกิจเรา
จริงๆเรากลัวไหมเขาจะแบบว่าเอาชื่อเอารูปเราไปแอบอ้างหลายๆคน
กลัวมากเราคือพอมันเป็นเหตุการณ์เนี้ยเราก็ต้อง โพสต์เพื่อชี้แจงในหน้า Official ทุกอันที่เป็นโซเชียลของเราว่าอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับเรานะเพราะขนาดแอดมินเราเองอะยังเชื่อว่านี่คือเรา ฉะนั้นตอนเนี้ยแม้กระทั่งไลน์ขอให้ทุกคนว่าเวลาคุยกับใครเราอ้างเพื่อนอ้างอะไร อย่าอย่าไปเชื่อเพราะคนรถหนิงเองอะก็โดนอย่างนี้เหมือนกันเอารูปหน้าของญาติตัวเองแล้วก็โอนตังค์ให้หน่อย แล้วฮีเพิ่งได้แบบเขาเรียกว่าโบนัส ปีใหม่จากหนิงอะโอนหมดเลยทันที เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกลายเป็นว่าแม้กระทั่งคนใกล้ตัวทักมาคุยเรายังต้องเช็คเลยว่าคนใกล้ตัวจริงๆหรือเปล่าอะค่ะ
จริงๆเรากลัวไหมเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเสียชื่อเสียงเราไปด้วย
กลัวกลัวมากแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่า ที่มาที่ไปมันมีการชี้แจงมันมีแล้วก็สุดท้ายถ้ามันต้องเกิดอะไรขึ้นหนิงก็ยังเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมอะ ถ้าเราไม่ผิดเราก็ไม่ต้องกลัวว่าว่ายังไงแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องเตือน
กลัวคนจะมองว่าเราไปชักชวนเว็บพนันอะไรอย่างนี้
โอ้โหอันดับแรกตอนนั้นน่ะคิดกลัวว่าคนจะคิดว่าเราไปชักชวนให้คนเล่นเว็บพนันแต่พอโอเคตั้งสติได้แจ้งความผ่านอะไรไปเราก็รู้ละโอเคมันมันเป็นสแกมเมอร์ที่ที่ที่มัน bomb แบบ bomb พร้อมๆกันในช่วงสัปดาห์นั้นหลายเพจหลายหลายธุรกิจโดน ดาราหลายท่านโดนค่ะ
จะจัดการยังไง
จัดการยังไงที่ผ่านมาแบบธุรกิจทางทางทางเราก็โดนลักษณะแอบอ้างอย่างนี้หลายครั้งมากก็เราก็แจ้งความทุกครั้ง ก็ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยอะค่ะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ว่า เรื่องสแกมเมอร์คือเรื่องสำคัญมากมากๆคือมันคือตัวดูด ดูด เขาเรียกว่าความเสียหายของคนไทยเยอะมาก ก็ฝากให้ตอนจะเลือกตั้งกันแล้วเป็นอีกหนึ่งนโยบายหนึ่งที่แบบขอให้ทำกันกันจริงๆจังๆอ่ะอย่าให้มันเป็นเหมือน เหมือนในตามข่าวที่เวลาเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า อืมไม่กล้าจัดการจริงๆจังๆเพราะว่า มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่ไม่กล้าจัดการหรือเปล่า ตอนนี้คนไทยคิดกันไปอย่างนั้นเยอะแล้วแต่ว่าประชาชนเดือดร้อนกันเยอะมากๆจริงๆ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ